ล่นแบบหนักๆซิมบ้าบอกว่าซิมบ้ามาได้มาได้ป่ามาได้มาดิอิ่ยล่นไม่ล่าสองหมื่นสองห่นหนึ่งล่านไม่ล่ตามด้วยพันแล่นจัดล่นจัดบอกเลย ครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมซาฟารีวายนะครับผมอ่ะไปดูตารางการแจกกันคร่าวๆเลยว่าเป็นยังไงนะครับผมเกมนี้ผมแบบว่าเห็นคนแตกดิ้จัดเลยนะแบบลงกันเอาแตกกันรึ้มปั้มซัมเบ้กันเลยนะครับผมมาตารางการแจกคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมาเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะลั่นไหมครับผมเกมนี้นะครับผมพร้อมลั่นก็ลั่นครับผมมา จักเป้นส <Rapid. S 1> I mean. ุสันก่อนเลยไปลองดูก่อนว่าลั่นถูกต้องแต่สิงโตหน้าลั่นจัดเลยนะลั่นดิมออะไรอ่ะสี่สี่สี่ร้อยแปดสิบลนนึกว่าจะลั่นนึกว่าจะลั่นอีกมาถึงตอนก็เบ็ดตาแน่ก็ลั่นเลยถือว่าโอเคอยู่ถือว่าโอเคเมื่อกี้หน้าสิงโตใจเยอะสุดเลยปะโอ้ใจเยอะสุดเลยตามด้วยช้างก็ยีราฟโอ้ถือว่าลั่นนะเมื่อกี้ ยังไงฮะยีลาบอกเปล่า,ลาอืมฮึบอกม,ม,มันลั่นแค่ตาเดียววะมันให้ลั่นแค่ตาเดียววะเฮ้ยซิมบรามาซิมบรามาซิมบราต้องมาแล้วปะซิมบราต้องมาแล้วปะ

โอ้โหไม่ออกมาแล้วมาดีอือหืออาอาจะเข้าเลยไหมละ่ะจะให้เข้าเลยไหมละ่ะอืมจะเข้าอีกไหมละ่ะให้เข้าไหมล่ะไม่เข้าดิผม ต้องสูตรแล้วถ้าไม่เข้าก็ต้องสูตรแล้วแหละครับผมน่าติดโตใจเยอะสุดครับผม1 2 3 4 5ส7 8 9า0สี่ห้าหเจ็ด้าสิบหรือไม่ใครเจอหน้าวายก็กดวายนะครับผมเพราะว่าวายนี่คือดีสุดนะครับผมแต่นี้เราเอาหน้าใจเยอะไงหวังหวังผลสูงเลยพร้อมลั่นอ่ะลั่นแบบหนักๆดูกันว่าหนักจริงไหมลั่นแบบหนักหกซักสิบบ้าป่าวะสิบบ้ามารายมารายวะมาลายมาดิ ลั่นไม่ละสองหมื่นสองหม่นหนึ่งล้านไม่ลตามด้วยพันแลั่นจัดลั่นจัดบอกเลยโค้ล้่นะสองหมื่นสี่ไอที IP นะครับผมไอทีมามาพันเเราว่าตัวอย่างนี้เออก้ 9, 7, าพันเราว่าสีตัวแบบนี้ เออสามพันแล้วว่าอีกสามตัวแบบนี้เออบอกแล้วว่าร่างของจริงนะผมรับตะไครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตับตะไคร้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสหรับคลิปนี้ดียูคุยบายครับผม